ายรูปด้วย นะให้เขามาถ่ายรูปด้วย ให้เขามาถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็จะรู้ว่าแปลงนายกนายขอนะซึ่งอันเนี้ยทางธกสเนี่ย อ่าชอบใจมากเพราะว่าเขาจะรู้เลยว่าลูกค้าเขาเนี่ย อันไหนเป็นสมาชิกคนไหนไม่ได้เป็นสมาชิกกู้เงินไปแล้วเนี่ยเอาไปปลูกอะไรบ้าง ไปปลูกอะไร ซึ่งศาสตร์ทางด้านนี้ที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าก็คือว่า จากนั้นเราก็จัดทำของ ข้อมูลในในเขาเรียกว่าข้อมูลที่ไม่อยู่ในเชิงพื้นที่แล้วเราก็เอาสองฐานเนี่ยมาเชื่อมโยงกันคลิกไปเราก็จะรู้ว่าไอ้แปลงเนี่ยเป็นแปลงของนายกนายขอนะครับมีพิกัดอยู่ตรงไหนมีปลูกอะไรบ้างภายในปีอะไรต่ออะไรเนี่ยสิ่งต่างๆที่เราจะกระถามเนี่ยนะเราสามารถเก็บไว้ได้ ได้ทั้งหมดนะครับถ้าเกิดเรามีโครงการอย่างเงี้ยนะฮะ ทั้งประเทศเนี่ยแล้วเรามาต่อกันเป็นเป็นผืนเดียวทั้งประเทศเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปพึ่งพาไอ้ภาพถ่ายดาวเทียมหรือภาพถ่ายอะไรเลยนะฮะให้แต่เราอบตรายงานมาอาจจะรายงานมาที่กระทรวงเกษตรหรือที่มหาดไทยหรืออะไรเนี่ยสร้างเป็นฐานข้อมูลระดับชาติเลยเนี่ยนะฮะ มันใช้ได้ทุกเรื่องนะไม่ใช่ว่าทางด้านเฉพาะทางด้านการเกษตรอย่างเดียวนะฮะทางด้านสาธารณสุขทางด้านอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าเราเรามีข้อมูลเป็นรายแปลงเนี่ยนะฮะ
ผลที่ได้จากการดำเนินการจะทำให้ได้ข้อมูลรายแปลงของเกษตรกรแต่ละราย
สำหรับผลการดำเนินการนะ นะฮะเราก็จะได้ข้อมูลเป็นรายแปลงเกษตรกรเป็นแต่ละรายพร้อมทั้งข้อมูลของเกษตรกรเป็นรายๆไปด้วยนะฮะถ้าเราได้ตรงนี้เนี่ยฮะภาครัฐเองเนี่ยก็ จะสามารถนำไปสนับสนุนนะฮะสนับสนุนเป็นเครื่องมือในการวางแผนต่างๆได้นะฮะ อันนี้ในเรื่องของ คอมพิวเตอร์เนี่ยผมเองก็อยากจะ พูดถึงเรื่องของซอฟต์แวร์นิดหน่อยนะฮะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ใช้ในคอมพิวเตอร์เนี่ยปัจจุบันเนี่ย ซอฟต์แวร์ทางด้านนี้ราคาแพงมากนะ ราคาเป็นล้านนะฮะราคาเป็นล้านเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เพิ่งออกมาด้วยอะไรด้วยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ก็เราก็มีซอฟต์แวร์ที่เรียกว่าเป็น freeware นะ เราทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็พยายาม ต้องทำให้ถูกต้องฮะเพราะว่ามีการฟ้องร้องกันแล้วมันเสียชื่อนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของ อ่าโปรแกรม Quantum จี เอส นะฮะปัจจุบันนี้ก็ มีตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดสี่ จนถึงเวอร์ชันสอง แล้วแล้วก็มีคู่มือเป็นภาษาไทยด้วยนะครับเราก็สามารถดาวน์โหลดเอานะฮะเรื่องของโปรแกรมเนี่ยนะฮะเราก็ ดาวน์โหลดเอาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิว จี เอส ดอท โอ อาร์ จี นะครับหรือว่าเรื่องของคู่มือเนี่ยก็มาที่ ที่คณะภูมิสารสนเทศก็ได้นะเราขึ้นอยู่ในเว็บไซต์ที่จะโหลดเอาคู่มือไปแล้วเราก็มีการฝึกอบรมให้นะโดยเฉพาะทางด้านชุมชนเนี่ย เราฝึกอบรมโดยไม่คิดเงินนะฟรีหมดนะฮะทุกอย่างฟรีเพียงแต่ว่าท่านก็ต้องหาค่าใช้จ่ายมาเองเราไม่ได้ไม่ไม่ได้เลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรนะฮะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยฟรีหมดนะครับ สำหรับประโยชน์เนี่ยนะฮะประโยชน์ของอ่า ที่จะได้รับเนี่ยก็คือว่าทางด้านเกษตรกรเนี่ยจริงๆแล้วเกษตรกรเนี่ยได้เต็มๆเลยนะฮะเพราะว่า สามารถทราบทราบถึงศักยภาพของรายแปลงนะในการผลิตของตัวเองได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะรู้เลยว่าแปลงเราเนี่ยมีความเหมาะสมนะฮะมีความเหมาะสมในการปลูกพืชอะไร นะครับเราอยากจะบริหารจัดการยังไงอะไรต่างๆเป็นต้นเนี่ยนะฮะ เป็นเครื่องมือช่วยในการตัดสินใจเลือก สินค้าชนิดต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเราสามารถเลือกเลยว่าเราจะปลูกสินค้าอะไรนะราคาเท่าไหร่นะการตลาดอยู่ตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ สามารถลดต้นทุนในการผลิตมีรายได้เพิ่มขึ้นลดความเสี่ยงใน ในเรื่องของการตลาดนะฮะก็คือว่าถ้าเราปลูกให้มันตรงกับศักยภาพของดินแล้วเนี่ยเราก็ผลผลิตมันก็จะเพิ่มขึ้นก็ทำให้รายได้เราเพิ่มขึ้นด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ย ตรงกับความต้องการนะครับ คือรัฐเนี่ย เกษตรกรเนี่ยก็จะสามารถไปบอกได้เลยว่าแปลงเราถูกน้ำท่วมถูกอะไรต่ออะไรก็สามารถพิสูจน์ได้นะครับดูจากข้อมูลย้อนหลังก็ได้อะไรก็ได้ นะครับก็สามารถ รู้เลยว่า เราไปปลูกจริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับส่วนภาครัฐเนี่ย ก็สามารถนำฐานข้อมูลรายแปลงเนี่ยมาประกอบการวางแผนการผลิต เพื่อให้เกิดดุลยภาพทางอุปทานนะครับ เพิ่มขีดความสามารถ ของรัฐเนี่ยในการสนับสนุนส่งเสริมโครงการต่างๆนะฮะ จัดทำข้อมูลรายแปลงตามข้อเท็จจริงเช่นโครงการช่วยเหลือเรื่องของน้ำ น้ำท่วมฝนแล้งการประกันรายได้การจำนำ นะฮะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยถ้าเรามีข้อมูลไปรายแปลงเนี่ยนะฮะ ให้เงิน สามารถพิสูจน์ได้เลยอย่างเช่นต่อไปเนี่ยจะไม่ต้องมีการประกันเกี่ยวกับ พืชผลเนี่ยจริงๆแล้วปลูกจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้นะเทคโนโลยีทางด้านภูมิสารสนเทศศาสตร์เนี่ยก็สามารถนำไปช่วยได้โดยเฉพาะ ทางกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยนะซึ่งเป็นหลักในการ ขึ้นทะเบียน ผมอยากจะทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะว่าการขึ้นทะเบียนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของสำนักงานเศรษฐกิจอยู่ในพรบเนื่องจากกรมกรมส่งเสริมเนี่ยไม่มีพรบแต่สำนักงานเศรษฐกิจเป็นหน่วยงานเล็กไม่สามารถดำเนินการได้ก็เลยมอบหมายให้ให้กรมส่งเสริมเนี่ยไปทำจริงๆแล้วพรบเนี่ยอยู่อยู่กระทรวงเกษตร งั้นกรมส่งเสริมเนี่ย ก็พยายามมาพอสมควรนะจริงๆแล้วเราก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่จบไปจากที่นี่ ก็เยอะพอสมควรทางด้านส่งเสริมการเกษตรแล้วก็ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเองก็อยู่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยก็มีความคุ้นเคยกับกรมส่งเสริมก็พยายามจะใช้ศาสตร์ทางด้านนี้ไปให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมถ้าตราบใดที่เรามีข้อมูลเป็นรายแปลงเนี่ยนั้นการวางแผนนี่ ผิดพลาดน้อยมากนะฮะบางทีบอกว่า อย่างเช่นเรื่องของประกันเรื่องของจำนำเนี่ยบางทีไม่มีข้าวไม่มีข้าวพิสูจน์กันไม่ได้ว่าว่าปลูกอยู่ในแปลงนี้จริงหรือเปล่านะข้าวจากต่างประเทศข้าวจากที่อื่นก็เอามาขายในนี้ นะครับ นั้นเป็นสิ่งที่ ประโยชน์เนี่ยทั้งเกษตรกรทั้งภาครัฐเนี่ยเราจะได้รับจากศาสตร์ทางด้านเนี่ยอย่างเต็มๆครับ
การประยุกต์ภูมิสารสนเทศระดับจุลภาคทำให้การพัฒนาในระดับท้องถิ่นและชุมชนเป็นไปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน รวมทั้งทำให้เกิดการใช้ข้อมูลที่เป็นมาตรฐานร่วมกันทั้งชุมชน เมือง และชุมชนชนบท ตลอดจนการจัดทำแผนที่ระดับหมู่บ้าน ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการวิเคราะห์ด้านเศรษฐกิจและสังคมท้องถิ่นต่อไป